สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับวันนิสา มิวสิคค่ะ ที่เก่าที่เดิมนะคะ เพิ่มเติมคือสินค้าตัวใหม่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอแจ้งลูกค้าก่อนนะคะ สินค้าบางตัวนะคะ ที่เราลงคลิปไปแล้วนะคะ เป็นเวลานานนะคะ มันก็อาจจะมีราคาที่ปรับเปลี่ยนกันไปนะคะ แล้วแต่นะคะ สินค้าก็จะมีช่วง มีแบบว่ามีราคาขึ้น มีราคาลดนะคะ แล้วแต่ช่วงนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วก็คอยดูคอยติดตามว่าสินค้าตัวไหนราคาปรับใหม่บ้างนะคะ บางท่านนะคะ โทรเข้ามานะคะ สอบถามนะคะ หรือว่าทักเข้ามานะคะ อยากได้ราคานี้ราคานี้นะคะ ซึ่งสินค้าแต่ละล็อตแต่ละตัวนะคะ ราคาก็มีปรับขึ้นกันแล้วนะคะ ก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะ ที่ดูคลิปชมคลิปนะคะ ดูย้อนหลังได้นะคะ แต่ราคานี่อาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็โทรเข้ามาเช็คก่อนได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเรานำ ชุดขยายเล็กนะคะ แล้วก็ฮอนนะคะ มานำเสนอนะคะ แล้วก็มีคลิปเสียงให้ด้วยนะคะ ชุดนี้เขาเอาไปทำอะไรกันนะคะ เขาเอาไปต่อแมงจีซอนนะคะ หรือว่าแมงกะชอนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าชุดนี้มีอะไรมาให้บ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะคะ มีขยายนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูแล้วเราก็จะลองเทสเสียงให้ฟังด้วยนะคะ เสียงชัดเจนแน่นอนค่ะ อันนี้คือขยายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฮอนกันค่ะ ฮอนตัวนี้นะคะสามารถใช้กับงานประกาศเสียงตามสายงานโฆษณานะคะ ประชาสัมพันธ์นะคะใช้ได้นะคะ ฮอนตัวนี้นะคะเป็นรุ่นอกอ้อมนะคะ รุ่นสามเก้านะคะหนึ่งร้อยวัตต์นะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อแล้วเราจะลองฟังเสียงกันค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราได้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดเสียงให้ฟังนะคะ คลิปนี้อาจจากโทรศัพท์มือถือนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะมาลองฟังหน้าร้านก็เชิญได้ค่ะ เปิดเลยค่ะ ค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับการลองชุด ชุดเสียงอ่าแมงจีซอน สำหรับชุดนี้นะคะจะมีคลิปเสียงนะคะหนึ่งอันแล้วก็มีขยายเล็กหนึ่งนะคะแล้วก็มีลำโพงฮอนอบอ้อมนะคะหนึ่งร้อยวัตต์หนึ่งตัวค่ะแล้วก็จะมีสายต่อไฟแบตให้นะคะสายต่อไฟสิบสองโวลต์นะคะ คือตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ ค่ะสำหรับชุดนี้นะคะสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะทวนอีกรอบนะคะก็จะมีนี่นะคะขยายนะคะหนึ่งตัวนะคะแล้วก็จะมีสายต่อแบตเตอรี่ให้นะคะพร้อมกับที่คีบแบตให้ด้วยนะคะแล้วก็มีคลิปเสียงแมงจีซอนนะคะหนึ่งอันนะคะแล้วก็ฮอนค่ะฮอนอบอ้อมนะคะ โอ บี โอ เอ็ม รุ่นสามสิบเก้านะคะฮอนอยู่ที่ปากขนาด ห้าคูณสิบนิ้วนะคะได้ไปหนึ่งตัวนะคะชุดนี้นะคะราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะมีบริการเก็บปลายทางนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อได้นะคะหรือว่าจะโทรมาสั่งซื้อก็ได้ค่ะเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะคะส่วนพี่ๆท่านไหน สะดวก add ไลน์มาก็ ไอ ดี ไลน์นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า แปด นะคะตามเบอร์โทรเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะชุดนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะและสุดท้ายนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาพี่ๆไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ